เลย
<coughs> วิกสุดท้าย
สัปดาห์สุดท้าย
สัปดาห์สุดท้ายของพวกเรา
สัปดาห์ที่สิบสอง
สิบสอง นะครับก็ คุยกันแล้ว
จะให้พ่อแม่เขามาเล่นอีก
ครับ
เอ้ยยังยังพอแล้ว กลุ่มแรก
จริงๆแล้วเนี่ยครูก็ ตั้งแต่ต้นจนจนมาถึงวิกสุดท้ายเนี่ยก็ร่วมกันสอนมาตลอดนะครับเราไม่ได้แบ่งว่าครูไหนต้องดูคนนู้นคนนี้ไม่ได้มาแข่งขันกันตรงนั้น แต่บางทีเนี่ยที่ก็บอกกันว่าเฮ้ยอยู่กับทีมครูตีนะอยู่กับทีมครูเทพนะเหมือนให้เป็นแรงกระตุ้นของเด็กๆแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นของครูที่จะเหมือนเป็นการแข่งขันกันด้วย ไปในตัวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็น ก็เรียกอะไรฮะเป็นการกระตุ้นตัวเราเองด้วยแล้วเป็นการกระตุ้นตัวเด็กด้วยว่าเฮ้ยทีมนู้นเขาเล่นอะไรกันวะทีมนี้เขาเล่นอะไรกันวะ
มันทำให้เราต้องต้องคิดต้องอะไรต่ออะไร
ต้องสู้ทีมนั้นให้ได้ต้องสู้ทีมนี้ให้ได้มันเป็นการแข่งขันกับตัวเองมากกว่า นะครับจริงๆแล้วครูทุกคนก็ร่วมกันสอนร่วมกันบอกร่วมกันที่จะหามุกอะไรมาแต่ที่เหนื่อยที่สุดนั่นก็คือตัวพี่เป็ดเองแต่ละวิกเขาจะคิดอะไรมาให้เราเล่นกัน
อือ
เขาค่อนข้างปวดหัวมากแต่เขาก็มีความสุขที่ทำออกมาแล้วได้ได้รับผล ตอบ จากท่านผู้ชมกลับมา ทุกวิกทุกวิกว่าดีมากดีมากดีจังดีที่สุดดีสุดๆเขาก็ภูมิใจตรงนั้นเขาก็ได้หายเหนื่อยไป วิกสุดท้ายวิกสิบที่สิบสองนี่ก็ต้องทำให้แกหายเหนื่อยเข้าไปอีกเพราะมันละ ปิดซีซั่นจะปิดรุ่นแรกแล้ว นะครับ ครูทุกคนก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งหลายท่านด้วยกันนะครับก็แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ นะฮะกลุ่มแรกนะฮะกลุ่มที่หนึ่งก็จะมี พี่นายครับพี่นาย <coughs> ครับนายนะครับสี่สิบห้า แล้วก็ตามด้วย <coughs> น้องอาร์ตครับน้องอาร์ตสี่แปด สี่แปดนะครับ
เคยเจอกันยังเคยเจอกันยังเคยเจอกันแล้วใช่ไหม ครั้งแรกใช่ไหม อ่า
อ่าอันนี้ก็จับเต็มกันไปนะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่าน้องข้าวฟ่างครับสี่สิบเก้าครับผม ครับ <laughs> ติดตามไปด้วยสาวสวยแห่งโรงเรียนเรานะครับ
ใคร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  อะไร ขยับทำไมขยับทำไม ใครฮะ
ได้ไหม
อ่า
ขยับทำไม
เขาเช็คมาแล้วเขาบอกว่าเขาสวยที่สุดไม่ได้ส่องกระจกเขาดูในขันน้ำมนต์
เหรอ
อ่าน้องกระต่ายครับตามไปเลยครับ
โอ้โห
ทีมละห้าคนนะครับ
เขาบอกเป็นสาวสาวที่ขี้เหร่คงไม่รู้
ที่เหลือนะฮะก็คือกลุ่มที่สองนะครับ
มีคนหนึ่ง
ใครนะฮะ โถขาด
ข้ามไปได้ยังไงคุณ
ขาดน้องเคนอังกราบไปอ๋อ
ไม่ใช่
ครับผมน้องเคน ซี ห้า นะครับอ่ะครบเลย ห้าคนนะครับอ่าชุดที่เหลือก็ก็คือนักกี้นะครับ ซี หก เก่งกาจ ซี สาม โหน ซี สิบสอง ทอม ซี สิบสาม และน้องทรายน้องสุดท้องคนสุดท้ายก็คือน้องทราย ซี ยี่สิบ นะครับผม จับกลุ่มกันนะครับ ไม่เป็นไรไง
กี่วิกนะ
ไม่เป็นไรแล้วรู้ใจกันยังล่ะ
สิบวิก
ได้ดีมาก
อ๋อ
อีกสองวิกไม่ได้อยู่ถูกไหมเออแล้วมีปัญหาอะไรไหมอยู่สิบวิกแล้ว
ไม่ไม่มีครับ
มีอะไรไหม
พอพ่อร้องเพลงสายันได้เนี่ยรู้สึกจะพูดเยอะ
อาร์ตอ่ะ อาร์ตก็อยู่กับทุกคนหมดใช่ไหม
อยู่กัน
ก็กระจัดกระจายกันเลยแหละมันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ครบทุกคน
วนกันอยู่อย่างนี้แล้วสัปดาห์นี้เราก็
งั้นทำถูกแล้วทำให้ถูกแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้นะเอ๊ะทำไมแบบเอ๊ะบางคนจำว่าเอ๊ะเราเคยอยู่นี่เคยอยู่รวมเลยก็มันก็ดีมันก็ดีเป็นอะไรที่
มันก็จะได้ครบทุกคนแล้วใช่ไหม
มัน จะได้จดจำกันไว้อะไรอย่างนั้นนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีจะมีเพลงเมเล่สามเพลงนะครับ
ครับ
เป็นเพลงของสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ของ The Comedian จริงๆปิดซีซั่นจริงๆฉะนั้น
แล้วก็เถิบมานั่งได้ลูก
ครูอยากให้ ให้ ความหมายของคำว่า The Comedian ไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับตลกของตลกทั้งหมดเราก็เลยจะยกเพลงของตลก ที่เคยทำเพลงในวงในในที่เล่นมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของคุณหม่ำของเอ็ดดี้ของพี่เทพ โพงามอะไรเงี้ยนะครับมาเป็นเพลงสำหรับร้องเมดเล่ที่จะเข้าทั้งหมดเป็นการร้องเข้าโชว์เดี๋ยวจะวางตำแหน่งว่าใคร จะร้องเพลงเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยไปคุยกับครูอีกทีนึงนะครับมีสามเพลงก็เพลงกลับมาทำไมหนึ่งเพลง นะครับเพลงท้อแท้หนึ่งเพลง
นอแต่
ท้อแท้นั่นหนึ่งเพลงแล้วก็เพลงเมียมาคุม
เมียคอยมาคุ้ม
เมียมาคุ้มเมียมาคุมเนี่ยเก่งกาจน่าจะได้เมียมาคุมเนี่ยเทพสไตล์เทพวงงามแบบนี้น่าจะได้เมียมาโชว์นะครับเดี๋ยวเราจะวางว่าว่าใครจะร้องบ้างท่อนไหนใครจะดูแลท่อนไหนจะวางตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งให้ร้องนะครับก็ก็มีอยู่สามเพลงด้วยกันนะครับฉะนั้นมันจะเป็นธีมของตลกมันจะเป็นธีมของ
เคยฟัง
The Comedian จริงๆทั้งหมดที่เราเรา set up ขึ้นมา สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ที่สนุกอีกสัปดาห์หนึ่งเชื่อครูเชื่อว่าเป็นสัปดาห์ที่ปิดก็จะต้องสนุกเพิ่มมากขึ้นเพราะเราสนุกมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะทำยังไงไม่ไม่ไม่สนุกไม่ได้อีกแล้วมันจะต้องสนุกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องคิดโจทย์เรื่อยคิดจนปวดหัวคิดกันเมื่อคืนนึกไปนั่งคุยแล้วก็คุยกับคุณตีพอดีคุณนุ้ยก็ติดภารกิจต้องพาแม่ยายไปทานข้าวกันก็เลยไม่ได้นั่งคุยกันเราก็คุยกันทาง ครูสุเทพแต่มาครูตีครู
คุย
เอครู ครูเก๋ครูบีครูต่างๆนานาเนี่ยได้คุยสรุปทั้งหมดว่าเอาละโชว์หน้า ทำกันให้ได้และขอบอกว่า สนุกโคตรๆนะครับ
ความเป็นตลกด้วยความเป็นหลายๆอย่าง
มันจะปิดซีซั่นอย่างภาคภูมิใจนะครับมันจะปิดซีซั่นอย่างภาคภูมิใจส่วนใครจะได้ตรงไหนนั่นไม่ใช่ปัญหา
The Comedian คือจะเป็นใคร
ใครจะได้เงินเท่าไหร่มันไม่ใช่ปัญหานะครับแต่วันนี้เด็กอยู่ในนี้สิบคนคือ เข้าเส้นชัย จะวิ่งเข้าเส้นชัยในสัปดาห์หน้า
อีก
ฉะนั้นหนึ่งสัปดาห์นี้ต้องทำให้เต็มที่ให้หมดให้ได้เลยนะครับเราวิ่งเข้าเส้นชัยด้วยกันเราจะวิ่งไปชูมือด้วยกันบนเส้นชัยว่านี่คือ
หกวัน
The Comedian ทั้งหมดนะครับนะฮะคุณน้อย
ฝนตกเมื่อวานรถสีไม่แห้งนะ
ทำไมเอาไปโป้ใช่ไหมหารถตอน่นี้เราไปดูรถนะ
ไม่ใช คนละคันอันนี้รถใหม่
เราเอาหัวรถไปจากญี่ปุ่นเราหางที่ ชนแล้วมาต่อกัน <laughs> ไม่ใช่ ไอ้ใหม่เอี่ยมรุ่นใหม่เอี่ยมรถโตโยต้าวีออสใหม่เอี่ยม
อีกหกวันนับถอยหลังไปหกวัน
นะครับ หกวันใครจะเป็นเจ้าของเงินล้านและใครจะเป็นเจ้าของรถไอ้นั่นไม่ใช่ปัญหาบอกนะอะ
บอกได้เลยนะพี่ ต้องบอกได้เลยนะว่า
ครับ
สิบคน มันมีลุ้นกันหมดอ่ะ
ครับ ใช่ครับมันทุกคน
มันมีลุ้นกันหมด
ตำแหน่งนะครับ
ทุกคนนะทุกคน
ครับ
อยู่ที่คะแนนโหวต
อยู่ที่คะแนนโหวตฉะนั้น
แค่นั้นเอง
เต็มที่กับมันนะไม่ต้องอย่าไปมองถึงรางวัล
ทำให้
เออ
เอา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 เต็มที่กับโชว์ก่อนแล้วรางวัลมันจะตามมาเองถ้าเราทำโชว์ดีคนก็โหวตเราถ้าเราทำโชว์สนุกคนก็โหวต
แต่ผมว่านะเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
หลังจากนี้ไปนะ
ครับ
เราอยู่ในบ้านอีกแค่อาทิตย์เดียวเอง
อาทิตย์เดียว
ทำยังไงที่จะ
ไอ้คนเขารักไอ้คนก็ใช่เรียกคะแนนจากตรงนี้ให้ได้
เรียกคะแนนจากตรงนั้นน่ะ พี่ว่าทุกคนมีสิทธิ์หมดทุกคนมีสิทธิ์หมดจริงๆ
ไม่ใช่ไปกลิ้งกัดหูกันนะว่า <laughs> เล่นสนุกกัดหูกันแกล้งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
เวลาให้เป็นประโยชน์นะ
จริงแล้ว
ใช่
ตอนนี้
ผลประโยชน์ซ้อมตั้งใจกันทุกคน
เนี่ยเพลงเนี่ย
ทำให้คนเขารักนะ
เป๊ะเป๊ะ
เหมือนเหมือนว่าที่ผ่านมาทุกครั้งแล้วว่าอาทิตย์นี้มันเหลืออาทิตย์เดียวเราอย่าคิดว่าอาทิตย์นี้จะได้เงินล้านแล้วเว้ยแล้วมันจะความรู้สึก
เดี๋ยว ใช่
ดูได้ไม่ได้นะ
หรือนิสัยหรืออะไรเราจะเปลี่ยนไปไม่ขอให้เหมือนเดิมที่ผ่านมาทุกครั้งทุกครั้งไอ้เรื่องเงินรางวัลไม่ต้องไปนึกถึงมัน
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ต้อง
นะอย่าไปเฮ้ยเงินรางวัลมันจะทำให้เรารู้สึกอะไร
ไม่ที่บอกว่าที่บอกว่ากระตุ้นตัวเองไว้ตลอดเวลาก็คือเราต้องมีความสุขสนุกอยู่กับมันในวันในเจ็ดวันที่เหลือของเราในบ้านเนี่ย นะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทุกอัน
ใช่ ให้เหมือนเดิม
ต้องมีความสนุกอยู่ตลอด
แล้วก็ทำโชว์สุดท้ายให้ยิ่งใหญ่สนุกที่สุด
แค่นั้นเอง ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องเข้ามาวางกันทั้งหมดว่ามุกครูก็วางไว้แล้วทั้งหมดว่าอะไรนะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มจะเริ่มสตาร์ท ใส่ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะครับ นะเพราะวันที่ที่วันพุธพฤหัสครูก็มีภารกิจกันที่อัดรายการใหม่ ซึ่งต่อจาก The Comedian ก็คือโรงระบำจำอวด
ฝากด้วย
เพื่ออัดเทปไปก่อนแล้วก็ standby รอพวกเด็กจะเข้าไปอยู่ในโรงระบำจำอวดต่อไปพวกเธอก็จะต้องอยู่ในโรงระบำจำอวดว่าใครจะเข้าไปอยู่ใน The Com ช่วง The Comedian ในโรงระบำจำอวดที่ครูจะออกต่อไปออกทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เหมือนกันแบบนี้เหมือนกันแบบนี้แต่ไม่ใช่เป็นรายการสดนั่นอัดเทป ฉะนั้นสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยครูจะอัดเทปอยู่แต่ว่าจะมีครูมาครูมาสอนครูมาสอนให้นะครับแล้วก็สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบก็วันประกาศ The Comedian ในหัวใจของครูทั้งหมดนะครับวันที่เอ็ดโชว์
ดีใจจริงๆเลยนะดูสิ จบจากโรงเรียนก็มีงานรอแล้ว
ครับ ฉะนั้น มันง่ายสำหรับพวกเธอนะ ครูนี่ในชีวิตเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างนี้เลยนะกว่าจะได้มีโอกาส standby รายการอยู่เนี่ยต้องไปวิ่งหาทุกคนนะ
ไปนั่งรอเขาเรียกอะ
นั่งรอเขาเรียกพวกเธอนี่เตรียมรอไว้หมดเลย
สมัยก่อน
สบายมาก
มีทุกอย่างให้มัน
รถพี่ ครึ่งชั่วโมงนี่สี่ร้อยนะ
ใช่
อะไร
ห้าคนเล่นตลก
เล่นตลก
อ๋อ
ทีนี้
ป้องแป้งป้องแป้ง
นี่สบายไหมมีที่อยู่ที่กินสบายมีคนมาบอกมีโชว์คอนเสิร์ตให้คนได้ชอบได้รัก
ทุกอย่าง ใช่
แป๊บเดียวแค่สามเดือนสี่เดือน
รักษามันไว้ให้นานที่สุดนะครับ
มีงานมีการ
สิ่งนี้
standby รออยู่แล้วทุกคนนะ
รักษามันไว้
อะไรฮาๆอะไรดีๆที่
รักษามันไว้
เก็บ
ที่ที่ทุกพี่ๆถ่ายทอดไปจำไว้เอาไปใช้ได้ไม่ไม่กับ
ครับ
อ่าเอาไปใช้ซะพวกพวกพวกเอาไปใช้กันพวกพี่ไม่มีใช้แล้ว
รายการอื่นที่ไม่มีพี่อยู่เนี่ย เพราะว่าฮะ
ที่พี่เล่นกันพี่เล่นกันสมัยก่อนเนี่ยเล่นกันพี่ก็จำมาจากตลกรุ่นพี่ๆกันนั่นแหละแต่พี่เอาไปดัดแปลงบ้างให้มันทันยุคทันสมัยก็เหมือนกับพวกพี่มาสอนน้องทุกคนแหละน้องก็จำไปเถอะแล้วน้องก็ไปดัดแปลงเอาให้เป็นของตัวเราเองให้ได้
อืม
บาง
ไม่งั้นเขาจะเรียกจำอวดทำไมล่ะ
ใช่
นั่นแหละ
ใช่ไหมเพราะว่าบางช่วงบางตอนต่อไปข้างหน้าเนี่ยตามรายการอาจจะไม่มีพวกพี่อยู่อาจมีพวกเรา
อืม
เฮ้ยพวกผมอยู่
ไม่มีดิผมอยู่ผมอยู่พี่ไม่อยู่เรื่องพี่
พี่ไม่อยู่แค่นั้น
คนละเบรกไง
อ๋อ
เขาอาจจะถ่ายเราก่อนแล้ว
เออ
มาพูด
ถ่ายน้อง
ผมอยู่ผมอยู่ให้พี่ไม่เอานะไม่
รวมทำไมเล่า
อาจจะถ่ายน้องทีหลังอะไรเงี้ย
รวมไม่รวม
อย่าไปรวมกันดิ
บอลเลย
เนี่ยทำไม
ตกใจหมดเลย
นะก็ก็ฝากไว้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวครูก็จะเอา โจทย์มุกมา มาให้นะครับว่าจะต้องเล่นอะไรกันจะได้เตรียมซ้อมกันนะครับซ้อมกันซ้อมกัน
พอดีทันนะเพราะที่นู่นเขากำลังซ่อมหลังคาอยู่ด้วยลุงสตาร์
ใช่ก็ซ้อมมุกตาซ้อมหลังคาใช่ไหม
คราวที่แล้ว
คราวที่แล้วโอ้โหอันสุดท้ายเซอร์ไพรส์ฮาหลังคา
หลังคากระเพื่อมคราวที่แล้ว
ฮ่าฮ่า
กระพือ
เออ
เฮียนะ
ไม่ใช่
อ๋อพ่อพ่อพ่อ
เซอร์ไพรส์พ่อแม่
เอาว่า
นะฉะนั้นโอเคเดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวมีกิจกรรม
กิจกรรม
คุณครูคิงเรา
นะครับ
เขาไม่ได้มาเป็นครูแล้ว
ใครนะ
แล้วก็
คุณอะไรคุณอะไรนะคุณอะไรนะ
ครูเก่ง กับ
อ๋อ
เขาเขา
แล้วคุณได้แม่บ้านฐานบกได้ฝากข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ทานกันนะครับนี่นะขอบคุณไปเลยขอบคุณไปทางโน้นเลย
นี่ไง แม่บ้านทหารบก
แม่บ้านฐานบก
เคยไปแสดง
นะครับ
กาชาดให้เขาอยู่
ก็ฝากมา
ไม่เคยได้ตังค์เลย ได้กุศล
ได้กุศลนะครับก็ก็ก็เดี๋ยวจะได้รีแลกซ์พักกันนะครับมีอะไรอีกไหมครูนุ้ยครูตี
ไม่มีครับผมกำลังนั่งปลื้ม
มีอะไรไหม
ก็ปลื้มใจ
ใจชื่นชมดูน้องๆแต่ละคนอยู่
ดูราศีดูความสุขที่กำลังเปล่งประกายออกมา
ครับก็สุดท้ายนี้อาทิตย์หน้าผมจะเอาไอติมไปให้ใครกินก็ไม่รู้มันมามาอาทิตย์เดียว
ระวังระวังไว้ปากทางเดี๋ยวก็หมด
ครับเคนเดี๋ยวประกาศเบอร์โทรเบอร์โทรให้เรียบร้อยเลยนะนะเพราะมันหายไปนานแล้วนะเคนนะ หายไปนานแล้วพักหลังนี้ไม่เคยได้ยินเสียงไอติมปูติ
ก็ยินดีกับพวกที่ กำลังจะประสบความสำเร็จ
เออ
นี่ที่
เดี๋ยวยังลืมลืมไปนิดนึง
ที่ อะไรฮะ
แต่เคน สวัสดีพี่ก็ยังอ่ะ
เออบ้าหวาตกใจ
เห็นไหมความน่ารักของพ่อแม่ก็ทำได้หมดอะทำให้ลูกได้หมดไม่ว่าอะไร
แล้วแม่เขาไม่ปฏิเสธเลยนะ
เออทำได้หมด
ไม่อุ้ยเล่นไม่ได้ครับไม่ไม่มี
ไม่มี
อืม
ไม่
เออมีแต่เล่น
ลุยเลยอ่ะ
เล่นเยอะขึ้น
แม่มีแต่ถามว่ามีอีกไหม
สุดยอด สุดยอดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
คิดไหมคิดว่าจะเป็นพ่อแม่ไหมคิดว่าไหม ไม่มีใครคิดเลยใช่ไหมนึกว่านึกว่าจะเป็นใคร
ไม่มีครูครูเล่นเลย
เหรอ
แต่งหน้า
แต่ แต่สีหนุ่มบอกว่าวันนี้อาจจะมี คนทางบ้านขึ้นมาให้รดน้ำบนเวทีสีหนุ่มบอก
ใช่สิเพราะสีหนุ่มมันมองไปแล้วไม่เห็น
พ่อไม่เห็นแม่ผมก็มองไปไม่เห็นพ่อผมคิดว่าพ่อไปดูวัวอยู่บ้านดูควายอยู่บ้านแล้วคิดว่าแม่มาเพราะเป็นสงกรานต์เพราะคนอยู่บ้านผมต้องไปเล่นกันหมด เพราะว่าแม่มาครับ เพราะว่าพ่อกับแม่ยุ่งเรื่องวัวเรื่องควายมากอยู่บ้าน
มีเยอะไหมเยอะ
ของกระต่ายมา
ก็เลี้ยงไว้เยอะครับ เพราะมันไม่มีใครดูเลยครับ
แม่นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
มาทั้งหมดเลยอ่ะ
ไกลด้วยเนาะ
จาก
ไกลก็ไกล
จากบ้านไหน จังหวัดไหน
อ๋อ สาบ
รถไฟสวนกันไม่มีไม่ก็ไม่มี
เอาเก็บไว้เล่นนะ
แล้วใครมาไม่ไม่ค่อยได้มาของใครไม่ค่อยได้มาอาร์ตอ่ะ
มาอาเริ่มมาวีคที่ห้าครับห้าหกย่ามา ครั้งเดียวครับเพราะย่าอยู่ชัยนาทแล้วก็เจ็บเข่าแล้วก็วีคนี้เขาบอกจะมาอีกครับ
แต่พ่อของนายมาบ่อยไหม มาทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
อยู่ใกล้
ทอมอ่ะ
น้องชายมาเนี่ย ถ่ายรูปกับพี่เลย
เหมือนไหมอ๋อคนที่เห็น
เหมือนเชียงรายอ่ะมาจากเชียงราย
เพิ่งมาที่ที่สองเองครับ
แล้วแดงสดเหรอแดงสดว่าไงวะแดงสดอ่ะ
แดงสดเพราะว่าสองวีครับ
สองวีครับ
ก็วีที่สามผมช็อกมากเลยซุปเปอร์ช็อกเลย
ซุปเปอร์ช็อกเลย
แต่เป็นบุคลิกเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนมากเหมือนมากเอาเถอะเฉพาะรถกันเนี่ย ไม่รู้ชนอะไรต่อชนอะไรมารถพ่อมันอะ บางโครงหลุดท่อหลุดมาแล้วขับมาก้องแก้งก้องแก้งมาเนี่ย
ของพ่อนักกี้เหรอ
พ่อนักกี้
ข้างหน้าซิ่งเลยเปิดกระจัง
หมดเลยเปิดกระจังหน้าไม่เหลืออะไรเลย
โอ้โห
ดังทุกอย่าง
เปิดอะฝากระโปรงกับหม้อน้ำนี่อยู่ติดกันเลยเห็นเลยเนี่ยเปิดหม้อน้ำเลยไม่ต้องใช้พัดลมเลย
อันนั้นรถครูครับอาจารย์
เออรถครู
คนทำให้ผมขับรถเป็นก็รถคันนี้ครับ
อันนี้เลยเหรอ
ผมตอนนั้นอยู่ป ห้า ครับ ยังไม่ยังยังหน้าไม่ถึงกระจกเลยผมเอาไปขับเล่นแล้วก็ชน แล้วก็ซ่อมมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
เก็บไปเก็บไป
ก็เซอร์ไพรส์
ข้างหลังติดติ๊กเกอร์กวนด้วยนะอันแน่เงินสด
เออ
แสดงว่า
เป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ ทำได้ทุกอย่างอะเก็บมุกของลูกทุกเม็ดเอามาใส่เอามาเติม
แอบแซงเพราะแรงน้อย แอบแซงเพราะแรงน้อย
นะโอเคถ้างั้นจะได้พักผ่อนแล้วเดี๋ยวลองทำกิจกรรมกันนะโอเคครูก็ จะไปนั่งคุยงานกันต่อนะ
โอเคนะครับ
ไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคน ตัวพักผ่อนกัน
เดี๋ยวว่าพบกับคุณพิเชษฐ์พุ่มกิตติ
สถิติ
คุณจะกินแล้วข้าวเหนียวมะม่วง
ยังค่ะ
รู้จักโตโยต้าโซโน่
อดเลย
แท็กซี่นะ
ตอนที่ดอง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  ที่เดือที่ดื้อที่ดื้อที่ดื้อ
สุดยอดพี่เก่ง
ที่ที่ดื้อที่ดื้อ
เฮ้ยโคตรน่าเกลียดอ่ะ แย่งอ่ะ เอามากินก่อนเลยพวกเรา
แล้วถือ